ทย์ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เนี้ยมีความจำเป็น
มีความจำเป็นครับเพราะว่า
หนีไม่ได้เลยหนีไม่พ้นเลย
ไม่ได้ครับ เพราะว่าท่านบอกว่า เอ๊ะ ท่าน ท่านไม่ได้แข่ง เขาไม่ได้ส่งออก ว่าทำไมเขาต้องทำ แต่จริงๆแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยท่านขายที่ในประเทศนะครับ อาเซียนเองเนี่ย เพราะว่าในคนอื่นเขาก็อ้างอิงตัวนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ว่าถ้าคนอื่นเขามีมาตรฐานตัวนี้ แล้วท่านอยู่ในระดับที่ด้อยกว่าเนี่ย
ครับ
ท่านก็ตัดโอกาสในการแข่งขันท่านไปแล้ว
โอ้
นะครับ โดยเฉพาะในหัวข้อของการสัมมนาวันนี้เราบอกว่า เอ อี ซี เอ อี ซี อย่าลืมนะครับ เมื่อเช้าพูดบอกแล้วว่าการเคลื่อนย้ายสินค้าก็อย่างเสรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เขา เขามาขายได้อย่างเสรี นั่นก็คือท่านไม่ ท่านไม่ออกไป เขาก็ส่งเข้ามาขายในประเทศอยู่ดี ท่านก็ต้องแข่งอยู่ดี
โอ้แสดงว่า ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า มีผลต่อโอกาสทางการค้าด้วยนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงได้เป็นจุดเริ่มสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับ
ครับ
ต้องเข้ามาอย่างจุดจุดนี้เป็นลำดับแรก
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆมันก็จะมีสเต็ปถัดๆไป
ครับ ครับ สิ่ง สิ่งที่คุณอิทธิชัยกำลังอธิบายอยู่นะครับ เราจะมีรายละเอียดที่ทางสสทแจกเป็นเอกสารให้นะครับ อย่างเงี้ย ที่หน้าปกเขียนว่าโครงการพัฒนาคลัสเตอร์อุตสาหกรรมวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์และสุขภาพ แล้วก็จะมีอยู่สอง สองระบบก็คือเราการทำระบบ
ครับ
ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ที่มีด้วยกันด้วยกัน ห้าเฟส
อ๋อโอเคโอเค
สิบสอง man day ที่เราทำอยู่กับ
อ่า
สามสิบสอง องค์กรนะครับเราหมายถึงสสทนะสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
อ่าอ่า วันนี้ศุกร์วันศุกร์ใช่ไหม อ่าเดี๋ยววัน วันไม่วันศุกร์ก็วันจันทร์หน้านู้นเดี๋ยวแวะเข้าไปครับ
และก็เรื่องของ productivity มีด้วยกันหก ขั้นตอนและ หก เฟส แล้วเข้าด้วยกันทั้งหมดเก้า
นะครับ
man day เดี๋ยวเราไปถามจาก จากคนที่ทำจริง ถามจากคุณปัญญา คุณปัญญาทำ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พอทำไปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่คาดหวังไว้องค์กรเป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ที่ปรึกษาเข้าไปอะครับ
ผมผม
ผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่า มาตอนนี้นะครับถ้าคิดว่าถ้าไม่ได้ทำ <coughs> จะรู้สึกเสียดาย แล้วก็เสียใจเพราะว่าสินค้าที่เราทำอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยคุณภาพ
ครับ
นะครับสินค้าที่เราผลิตอยู่ในในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย นะครับถ้าไม่มีคำว่าคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ยังต้องมีมาตรฐานตัวอื่นมาช่วย แต่พอเราพูดถึงสินค้า เครื่องมือแพทย์เกี่ยวข้องกับสุขภาพของมนุษย์ทุกท่านหรือผู้ใช้ทุกท่าน ดังนั้น ไอ เอส โอ ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาช่วยให้ระบบการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็เป็นที่เชื่อถือได้ตรงนี้มันมีความสำคัญนะครับว่าเป็นที่เชื่อถือได้แล้วในระบบนี้เนี่ยเมื่อ implement จริงๆแล้ว เราก็จะพบว่าเราสามารถ ลดต้นทุนหรือลดความเสียหายหรือลด ในสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึก ดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทางสสท.กับ สำนักงานส่งเสริมนะครับ
ครับ
อุตสาหกรรมที่กรุณา
สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม
เศรษฐกิจอุตสาหกรรมต้องขอประทานโทษครับ ก็ ต้องต้องรู้สึกขอบคุณมาก แต่ทีนี้ผมมีคำถามนิดนึงนะครับว่าพอเราทำตรงนี้ต่อไปแล้วนะครับ มันก็ยังมีอีกหลายจุดที่จะต้องทำ
ครับ
นะครับ ก็อยากจะถือโอกาสนี้บอกว่า ช่วยดูงบประมาณต่อให้ด้วยนะครับ ว่ามันจะมีหลายเรื่องที่ต้องทำต่อจากนี้ เช่น ไอ เอส โอ ตัวนี้ได้แล้วต้องมี ซี อี Mark อีก ต้องมีอะไรอีกนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะกลับมาถามพี่อีกรอบหนึ่งว่าว่าจะต้องมีแนวทางอย่างไรบ้างดำเนินการต่อบ้างดีไหมครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
จะให้มาฟังคุณหมอชาญชัยนิดหนึ่ง
ครับครับ
คุณหมอชาญชัยมีทีเด็ดหลายเรื่องนำเทคโนโลยีของชาวบ้านเยอรมันแล้วมาทำ reverse engineering ท่านทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ขายด้วยใช่ไหมครับ แปลงแปลงเป็นทางด้านเป็นเงินเป็นทองได้นะครับ แล้วก็ทำระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ด้วยณขณะนี้นะครับ เชิญเชิญเลยครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ reverse engineering ของท่านนะครับ
เอาเอาเรื่องว่าตอนที่เรา ได้รับหนังสือเชิญมาจากทางสสอเพราะว่าเราคงมี list ของผู้ส่งออกเพราะเดิมนี่เราส่งออกเครื่องมือไปเกือบยี่สิบประเทศ
ครับ อ่ะ
ในในแถบนี้แล้วก็ไปเมืองนอกด้วยแต่ว่าก็เป็นความรู้ที่เราร่วมมือคนอื่นจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเชิญว่าเข้ามาประชุมเรื่องเครื่องมือแพทย์แล้วเขาก็มาออกบูธว่าอ้าวไปสมัครนะสสทไปทำ ไอ เอส โอ เพราะว่าในที่ประชุมนี่ก็บอกว่าถ้าจะค้าขายต่อถ้าไม่ทำ ไอ เอส โอ สงสัยจะไม่รอดก็ไปถามพนักงานบอกว่า ไอ เอส โอ เคยได้ยินไหมเขาบอกได้ยิน ทำไมเหรอบอกว่าจะทำไหม เพราะว่ามีแต่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ไอ เอส โอ ไอ้เราบริษัทอย่างนี้มันจะรอดเลยเนี่ย
อืม
ก็ไปก็หวาดกลัวมาก ไอ เอส โอ บอกว่าเอาเปล่าบอกเอาเขาให้นะเพราะว่าเขาช่วยเราก็เลยสมัครไปก็ปรากฏว่าเราก็ได้มีโอกาสได้รับความร่วมมือจากสสอกับทาง ทางสสทซึ่งผมคิดว่าความกลัวของเราเนี่ยตั้งแต่วันแรกเราหวาดเสียวเพราะว่ามีคนไม่กี่คนมันจะไปทำได้ยังไง ไอ เอส โอ ลงท้ายสุดก็ จับพลัดจับผลูเข้าไปทำก็ปรากฏว่าผมเชื่อว่าถ้าใครยังไม่เคยทำก็อาจจะกลัวนะว่าจะต้องเป็นด้วยเหรอเป็นเล็กๆแล้วทำไมปรากฏว่าสสทนี่ก็ส่ง อาจารย์เข้ามาช่วยเนี่ยมันพี่เลี้ยงจริงๆเหมือนมาจับมือทำ ลงท้ายสุดจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเด็กทุกคนก็รู้สึกว่าบอกว่าไม่ทำก็อีกสองปีก็ปิดบริษัทนะตัวใครตัวมันใครอยากไปทำไปปลูกไร่ไถนาไปทำหอมกระเทียมก็ไปเลยเพราะว่าเราไม่ต้องทำแล้วนะเอาหมอแก่แล้วหมอจะเลิกเด็กบอกว่ามันเลิกไม่ได้นะหมอไม่เลิกก็ตายเราก็ต้องไปทำลงท้ายสุดก็เลยทำก็ผมเชื่อว่าการทำ
ครับ
ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องความจำเป็นเพราะเป็นเรื่อง คุณภาพและมาตรฐานซึ่งมันมีความจำเป็นมากเพราะว่าเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราเองมีความรับผิดชอบนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริยธรรมทางจิตใจหรือว่าเรื่องคุณภาพเขาจะฟ้องเราเพราะฉะนั้นผมว่า ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้าจึงเป็นเรื่อง mandatory และเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่จะอยู่ในธุรกิจถ้าไม่อยากทำอยากจะไปขายอาหารจะไปทำอย่างอื่นก็เลิกได้แต่ถ้าคนที่ทำผมคิดว่าเป็นโอกาสทองซึ่งทางสสอผมคิดว่าคงจะไม่ไม่หยุดโครงการแล้วก็หางบประมาณมาช่วยเพราะว่ามันมีศักยภาพซึ่งผมเท่าที่สัมผัสดูเยอะมาก แล้ว เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ยที่มีศักยภาพที่จะโตเป็นบริษัทใหญ่นี่อย่าไปดูถูกว่าเล็กๆแล้วมันจะไม่โตบางทีมันอาจจะกลาย ร้อยบริษัทขอโตสองบริษัทนั่นเองจะทำให้ จี ดี พี ของประเทศคุณเหมือนซัมซุงไม่กี่ประเทศไม่กี่อย่างเองแต่ขอให้จับให้ได้ว่าเทคโนโลยีนี้จะเป็นเทคโนโลยีอนาคตและจะมีการใช้จริงๆซึ่งอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าคนอ่านหนังสือเปิด Google ปรึกษากูบ่อยๆเปิดโน่นเปิดนี่บ่อยๆเดี๋ยวจะรู้ว่าโลกมันไปยังไงแล้วเราก็พยายามจับให้ถูกแล้วเอาพื้นฐานนี้มาผมเชื่อว่า เรามีคนเก่งอยู่เยอะแต่สิ่งที่เราขาดก็คือผู้ที่จะรวบรวมไอ้ความรู้ที่กระจายกับไอ้แรงที่มันกระจัดกระจายมาเนี่ยแล้วผมเองก็เชื่อว่ามีแล้วก็ก็ขอขอบคุณทั้งสสอกับสสทซึ่งเห็นศักยภาพของคนไทยซึ่งผมไม่ไปคุยกับดรนิบัติบอกว่าสมัยก่อนเกาหลีมันมาดูงานเรานะ สิบกว่าปีที่แล้วมันจะมาเรียนกับเราต่อตอนนี้มาอยู่อเมริกาเป็นบริษัทใหญ่เบ้อเร่อเทอมาคุมเราบอกเมื่อก่อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วพวกนี้ล้าหลังทั้งหมดตรงนี้แต่ตอนนี้เราจะไปต่อแถวท้ายเขาเพราะว่าความรู้เราเองเนี่ยพัฒนาสิ่งก็ติด
อืม
ติดขัดมันต่อไม่ได้เพราะมันกระจัดกระจายมากความร่วมมือความประสานเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยไม่มี
ครับ
แล้วก็ไม่พร้อมเรื่อง reverse engineering ผมก็คิดว่าคนไทยเราเก่งอยู่แล้ว ญี่ปุ่นมันทิ้งอะไรมาเดี๋ยวก็มันลื้อปั๊บเดี๋ยวสร้างรถทั้งคันเลยใหม่หมดเลยกับของที่ย้ายจากญี่ปุ่น
หลักการมันทำยังไงคุณหมอ reverse engineering
คือคืออันแรกสุดคุณต้องเข้า